ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ใครกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับผิวบ้างคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับหน้า ไม่ว่าจะเป็นรอยสิว หน้ามัน ผิวไม่กระจ่างใส รูขุมขนกว้าง แม่โกโก้ก็มีอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันค่ะ สูตรนี้ง่ายแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะด้วยค่ะ เพียงแค่มีมะเขือเทศนะคะ และเบบี้ออยล์เพื่อนๆก็สามารถดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใสไร้สิวได้แล้วล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ แม่โกโก้เนี่ยก็ได้หันมาลองทำมาร์กหน้าแล้วรู้สึกว่าชอบค่ะ หลายๆสูตรที่แม่โกโก้แชร์ไปนะคะ แม่โกโก้ได้ลองทดลองใช้แล้ว แล้วก็ชอบจึงเอามาแชร์บอกต่อ อยากให้เพื่อนๆได้มีผิวหน้าที่ดีขึ้น เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราเตรียมนี่เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ซึ่งเจ้ามะเขือเทศเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินมากมายเลยค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยชะลอวัย ช่วยรักษาปัญหาสิว ช่วยขจัดความมันบนใบหน้า ช่วยรักษาอาการผิวไหม้จากแดด ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ทำให้ผิวหน้าเปล่งปลั่ง ผิวสะอาดใส เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็บีบนะคะ น้ำมะเขือเทศที่อยู่ด้านในเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ตามแบบที่แม่โกโก้ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแผ่นมาร์กหน้านะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับน้ำมะเขือเทศ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำเบบี้ออยล์นะคะ ใส่ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เบบี้ออยล์ที่แม่โก้เลือกใช้ตัวนี้เป็นของ Baby My ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรอัลมอนด์นะคะ จะเหมาะสำหรับผิวบอบบางโดยเฉพาะจุดเด่นของเขาก็คือว่าตัว oil จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมค่ะ เห็นไหมคะ พอแม่โก้เทเข้าไปแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โกโก้จะลองสาธิตให้เพื่อนๆชมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ทาลงบนใบหน้าได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ผิวของเราจะได้เนียนนุ่มเด้ง เพราะว่าตัวของ Baby My เนี่ยเขาจะมีวิตามิน E สูงค่ะ แล้วก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น กักเก็บน้ำในผิวได้ดี ที่สำคัญนะคะ เราก็จะได้วิตามินจากมะเขือเทศค่ะ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยก็จะช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็เพื่อนๆที่มีสิวหรือว่ามีรอยสิวนะคะ มะเขือเทศเนี่ยจะช่วยบำรุงทำให้ รอยสิวเนี่ยจางลง ผิวก็จะเปล่งปลั่งสดใสขึ้น อย่างแม่โกโก้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรอยสิวค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีจุดด่างดำแล้วก็มีรอยสิว รู้สึกว่าตั้งแต่มาร์กหน้าหลายๆสูตรมาเนี่ยก็รอยสิวหรือว่าจุดด่างดำเนี่ยค่ะก็ลดลงนะคะ แม่โกโก้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดู สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีแผ่นมาร์กหน้านะคะ สามารถใช้แผ่นมาร์กหน้าได้นะคะ สำหรับสูตรนี้ วิธีก็คือนำแผ่นมาร์กหน้านะคะ ลงไปจุ่มในน้ำมะเขือเทศของเรานะคะ แล้วก็นำมาโปะไว้ที่หน้า ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีได้เลยนะคะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำอุ่น จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ หลังจากที่มาร์กหน้าครบเวลาแล้ว แล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าก็จะกระจ่างสว่างใสขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผิวเนี่ยจะเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วก็อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็คือเป็นของที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมี ดังนั้นลองทำตามกันดูนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่โกโก้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ